ตอนนี้เราก็ลงเรือแล้วนะคะ เตรียมของ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีของน้าของ
เตรียมของไปเข้าไปในพื้นที่นะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ น้ำก็จะแบบประมาณเยอะมาก
ไปกลางให้พระอาจารย์
พี่บุญลงมานั่งได้
ไปหนูไปกลางเลย
มามามา
กลัว กลัว
พี่จ๋า
อ้าวสาธุค่ะ สาธุนะคะ แล้วคุณวิเชียรจะไปเรือลำไหนอ่ะ
ไม่ไปผมอยู่กับน้ำมาจนเบื่อแล้ว เพราะว่าบ้านผมก็ท่วม
ใช่ไหม
ออกได้ปะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
เอาล้มไหมครับ
ว่ายน้ำเป็นปะล่ะ
ใครจะเอาร่มมั้งคะ
น้ำมาป่ะ
เอาไหมคะร่ม
น้ำ
คุณหอยเอาไหม
น้ำ น้ำมาป่ะ
ร่ม
แม่อะ
ว่ายน้ำไม่เป็นให้อยู่ข้างบนเหรอ
พาพาไปนั่นหลงน้าไปนี่ลำนึงก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อน
นั่งข้างหน้า
ไม่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เราก็เราก็ว่ายไม่เป็น
อ๋อโอเคค่ะ
กำนันแกะเชือกอะ แกะเชือก
เขาไม่ปล่อยให้เราจมหรอก
กำนันก็นู่นเหรอ
เรามากับพระ
ตรงนั้นอยู่ข้างหน้าเลยก็ได้ครับ
ไม่เป็นอันตรายเรามาทำบุญ
นั่งนั่งข้างหน้าเลยก็ได้ครับ ตรงนั้น
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเตรียมของนะคะ พระคุณเจ้าไปก่อนเราแล้วนะคะ ตรงข้างหน้านู่น เดี๋ยวข้างหลังนี่ ตรงนี้นะคะ พี่บุญมาทางนี้ มาตรงกลางพี่วิ
พี่ออสพี่ออสพี่ออส
พี่บุญมาตรงกลางพี่บุญ
ช่วยดึงหน่อยเดี๋ยวก็นะพ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ